Smile ครับ ว่าไงลูก ครับผม เออ เป็นอะไรครับ เป็นอะไรลูก เป็นอะไรจ๊ะ หิวอีกแล้วเหรอ หิวอีกแล้วเหรอครับ หิวอีกแล้วเหรอลูก หิวหรือเปล่า ฮะ คุยกันหน่อยนะ คุยหน่อยนะ จ๋าจ๋าจ้า เออ จ๋าจ๋าจ้า เออ โอ้โห คุยเหรอครับ หนูจะคุยเหรอลูก โอ้ จะคุยกันแล้วเหรอ ฮะ อีกอาทิตย์เดียวก็ครบสองเดือนแล้วเนาะ โอ้ เป็นไงลูก หืม เป็นไงหนอ จ๋าจ๋าจ้า อาจ๋าจ๋าจ้า อู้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  อู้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  เป็นไงครับลูก โอ้ย